อ้อ เจ้าสมอลแคท สมอลแคท <laughs> สมอลแคท สมอลแคทมานู่นนะ ฮะ เฮ้ย สมอลแคท ข้ามมาเลย ข้ามมาเลย ข้ามมาทางนี้ ข้ามมาไต่นะ ไต่นี่ ไต่มานี่ มาหาข้าเร็ว เร็ว เดี๋ยวสมอลแคทมา ไต่มาทางนั้น ไต่ทางนั้น เร็ว เร็ว เออ <laughs> ฉลาดมั้งเหรอ นั่นแหละ อ้าว มันฉลาดมาก ไต่มา ไต่มา ไต่มาลูก ไต่มาเร็ว เร็วเร็ว come on มาลูกมา สมอลแคท มาเร็วเร็ว มา อ่ะ เอานมเร็ว มา มาเร็วเร็ว ไต่มา ไต่มาตามราวสะพานมา เร็วเร็ว ใช้มองหน่อย ใช้มองหน่อย เร็ว Sixth Sense Sixth Sense รู้จัก Sixth Sense ไหม Good idea ทำเป็นไหม Good idea Sensitive อ่ะ มีไหม มา มา ไต่มา เร็วเร็ว เอาหนมนี่ เร็วเร็ว ไม่เจอกันเลยเช้านี้ สมอล สมอลแคท มา มาลูกเร็ว เร็ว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  มา มา ไต่มานี่ เร็วเร็ว ข้าเอาผักตบขึ้นอยู่นี่ มา มาเร็วเร็วเร็ว ไต่มา มาลูกมา เอ้า หมอบแล้ว แสดงว่าเจอไอ้เล็กแน่ๆ ฮะ เจอคู่อริแน่ๆ นี่ <laughs> หมอบเลยอ่ะ นี่ได้กำลังเอาผักตบชวาขึ้นครับ ใช้อุปกรณ์เสริม ต่อด้ามยาวไป <laughs> ต่อด้ามยาวแล้วสาวขึ้นมาเอา นี่นะครับ เจ้าของเสียง ขอทำดีวันละเล็กละน้อย ทำดีทำยากนะ ถ้าอยากจะทำก็ไม่ยาก แม้มันจะเล็กน้อย แต่ก็ค่อยๆ ทำ เพิ่นว่า ทำดีทำไม่ยาก ถ้าอยากจะทำ โอเคครับ ทำต่อก่อนนะครับ เมาขายก็เห็ดลม เดี๋ยวไม่แล้วสักทีนะ แต่ต้นนี้จะเอาไว้ครับ ผักอะไรนะนี่ ใผฮู้จักทักทายมาเด้อนี่ ผักอะไร ใผตอบได้ ให้มีคลิปนี้มีรางวัลนะครับ มีพระพุทธเมตตาให้หนึ่งองค์นี่ ใครตอบได้ตรงใจ FC ตอบได้ตรงใจ เตรียมพระพุทธเมตตาเหรียญงามๆ ไว้ให้หนึ่งองค์ครับ ยังเหลือค้างกุอยู่เด้อ FC ใครอยากได้ให้ตอบมา มีรางวัลให้หนึ่งท่าน จะเลือกสรรไว้หนึ่งคน ที่เป็นเจ้าของคำตอบนั้นว่าผักชนิดนี้ชื่อผักอะไร ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นผักอีหยัง ทักมาเป็นภาษาอีสานเด้อ ห้ามทักเป็นภาษาไทยนะ ภาษาไทยก็ดี แต่จะได้ใจเป็นคนอีสาน เพราะบ้านข่อยอยู่อีสานเด้อ ทักมาเด้อ ใครอยากได้เหรียญพุทธเมตตาบารมี เตรียมไว้ให้หนึ่งองค์ แต่ผักตบชวานี่ เก็บไว้เขาจะแพร่ออกไป ทำให้ปิดทางน้ำไหลไม่สะดวก เป็นปัญหาอีกหน่อยฝนจะเทลงมา ปิดทางน้ำไหล น้ำไหลไม่สะดวก แต่ผักนี้จะเก็บไว้ก่อน ถาม FC ท่านใดตอบได้ มีรางวัลให้พระพุทธเมตตาหนึ่งองค์นะครับ เตรียมไว้ให้สำหรับคนที่ตอบมาเป็นภาษาอีสานเด้อ ตอบมา ตรงใจมอบให้เลย